เปิดภาพล่าสุด อั้ม พัชราภา แต่งตัวแบบนี้ไปกินข้าวกับเพื่อน ชวนอึ้งมองกันทั้งร้าน เป็นซุปเปอร์สตาร์เจ้าของบัลลังก์ความแซ่บสำหรับอั้ม พัชราภา ที่หลายคนก็คงต้องบอกว่าเป็นของเธอคนนี้แน่ๆ เพราะแค่ได้ยินชื่อก็ถึงยอมพ่ายแพ้ให้กับความฮอตความแซ่บแล้ว เธอคนนี้เผ็ดมาก่อนใครๆทั้งสวย ทั้งเป๊ะมา ตลอด ซึ่งหลังจากที่หยุดพักงานสาวอ้ำก็ได้เดินหน้ามาทำงานแบบรัว ซึ่งดูแล้วสาวอ้ำจากที่โสดได้ไม่นานก็ดูจะแฮปปี้อย่างมากล่าสุด สาวอ้ำได้โพสต์ภาพตัวเองและเพื่อนๆที่ได้ร่วมดินเนอร์ทานอาหารมื้อค่ำสุดหรู ลงบนอินสตาแกรม แอดออมขีดล่างแพชราพอแต่หลุดโฟกัสที่ชุดสาวอ้ำที่เด่นเปล่งประกายมากมาในลุคชุดเดรสเกะอกสีเขียงแตกแหวกเว้า ส่วนหน้ามองจากตึกข้างๆก็เห็น พร้อมข้อความระบุว่าออกมาทานข้าวกับเพื่อนบ้างเดี๋ยวเพื่อนจะลืมหน้า ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก อาทิแอบเชียร์ได้ปะ อยากเห็นแม่มีความรักเพื่อนอย่าง เดียวหรอกค่ะแม่ พี่อ้ำสวยมากครับ นิยายราคาตอนโสดดีกว่าค่ะ สวยย่อยๆมากจบ เป็นต้น